สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับน้องเพชรซี่ CASAP นะคะ วันนี้มาอยู่ในช่วงรีวิวรถนะคะ แต่ก่อนอื่นตีเขาจะไปรีวิวรีวิวรถสองคันนี้นะคะเดี๋ยวน้องเพชรซี่จะมาเล่าให้ฟังว่าประวัติ CASAP ก่อนตีจะมาเป็น CASAP ปัจจุบันนะคะ เริ่มต้นจากอะไรอย่างมาก่อนนะคะ CASAP ของเขาเนี่ยก่อนหน้านี้ สิบหก ปีที่แล้วเนี่ยเขาใจชื่อว่า ASAP ซึ่งเป็นรถเช่าระยะยาวขององค์กรนะคะ ก็คือ เปิดมานานกว่า สิบหก ปีแล้วเชื่อมั่นได้เชื่อถือได้นะคะลูกค้า ซึ่งบริษัท CASAP เนี่ยปัจจุบันนี้เข้าตลาดหลักทรัพย์เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นบริษัทใหญ่อีกหนึ่งบริษัทเลยที่น่าจับตามองแล้วก็น่าเชื่อถือมากๆเลย คือถ้าลูกค้าซื้อรถมือสองกับทางเอ CASAP ไปเนี่ยก็คือเหมือนต้องมีความกังวลเลยว่าลูกค้าจะได้รถประวัติแบบดีหรือเปล่าย้อมแมวหรือเปล่าไปเนี่ยค่ะ ก็คือรถของเราทุกคันสามารถตรวจสอบประวัติได้ทุกคันนะคะ ก็คือจะมีบริษัทที่มาตรวจสอบรถของเราทั้งหมด สองร้อยสิบห้า จุด บริษัทชิคอินเพชั่นนะคะ คือมาจากประเทศเยอรมันเลย ก็คือทุกคันเนี่ยก่อนจะนำมาขายให้ลูกค้าจะมีการตรวจสอบตรวจประวัติรถทุกคัน แล้วก็ รถทุกคันเนี่ยลูกค้าสามารถรู้ประวัติ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ออกศูนย์มาเลยนะคะว่าถึงปัจจุบันเนี่ยรถเนี่ยผ่านการทำอะไรอย่างมาพ่อง สามารถทักมาถามที่เพจก็ได้หรือว่าลูกค้าจะขอเลขตัวถังเลขเครื่องยนต์โทรไปสอบถามสาขาโตโยต้าใกล้บ้านลูกค้าก็ได้เหมือนกันนะคะ ของเขาก็คือมันได้มีความปกปิดข้อมูลให้รถของลูกค้าแก่อย่างใดนะคะ ก็คือตรวจสอบได้เลยโอเคค่ะ แล้วก็พิเศษสุดนะคะ ปีนี้ทาง CASAP เขามี product ใหม่มาแหมหลายตัวเลย ก็คือจะมีรับต่อประกันรถนะคะ ทุกชนิด คือตั้งแต่ประกันชั้นหนึ่งถึงประกันชั้นสามทุกรุ่น คือถ้าลูกค้าสนใจอยากต่อประกันรถสามารถส่งสำเนาเล่ม หรือว่าข้อมูลรถมาทาง inbox หรือว่าโทรสอบถามเบอร์ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ห้า ก็ได้เหมือนกันค่ะเขาจะให้เจ้าหน้าที่เปรียบเทียบเบี้ยประกันของแต่ละบริษัทให้ลูกค้า คือลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าได้ราคาที่ถูกกว่าที่อื่นแน่นอน เพราะว่าเราเป็นตัวแทนรายใหญ่แล้วกันเนาะโอเค แล้วก็ในยังหมดหมดนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของรถแลกเงินนะคะ ลูกค้าคนไหนที่สมมติว่าหมุนเวียนเงินมาตันนะเจ้ามีเล่มรถอยากได้เงินในการค้าขายก็สามารถติดต่อสอบถามได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของ CASAP ขายรถยนต์มือสองนะคะ จะมีในส่วนของรถทุกรุ่น ถ้าลูกค้าสนใจอยากได้รุ่นไหนสามารถทักสอบถามเพจ เอ แซบ ที่เลขเชียงใหม่หรือว่าโทรก็ได้เหมือนกันเบอร์เดียวกันเลย ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า ห้า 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 สามารถถามได้ว่าลูกค้าต้องการรุ่นนี้รุ่นนี้อ่าปีมีงบตัวอี้ตัวอี้หรืออยากปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ลูกปีทำอาชีพแบบนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ก่อนน้องเพชรอย่างนี้ก็คือสอบถามได้เลย ว่าใช้เอกสารอะไรยังไง คือลูกค้าบอกเลยว่าถ้าลูกค้าเซ็นปุ๊บอ่าเอกสารชัดเจนหนึ่งวันรู้ผลเลยค่ะ ก็คือการันตีให้เลยหนึ่งวันรู้ผลรับรถได้เลย แล้วก็ก่อนออกรถเราก็จะมีของแถมของแต่ละโปรโมชั่นแต่ละเดือนทุกลูกค้าแต่ละเดือนก็จะเหมือนกันเนี่ยค่ะรถของเราทุกคันนะคะจะไม่หลักหมื่น ไม่แท้ทุกคันล้านเปอร์เซ็นต์ไม่แท้ทุกคันล้านเปอร์เซ็นต์ ค่ะโปรโมชั่นประจำเดือนกันยายนนี้นะคะ โปร เก้าจุดเก้า ของแถมมีอย่างพ้องเดี๋ยวน้องเพชรจะมาบอกดังนี้เลยค่ะ แถมฟรีหนึ่งนะคะ ประกันภัยชั้นหนึ่งสำหรับลูกค้าจัดไฟแนนซ์ประกันภัยชั้นสองสำหรับลูกค้าซื้อสดนะคะ แล้วก็แถมฟรีพรบฟรีค่าโอน ฟรีแบตเตอรี่ก้อนใหม่นะคะ วันออกรถแล้วก็ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนส่งมอบหนึ่งครั้ง แล้วก็ยังมีแถมฟรีแถมสี่ครั้งในสองปีหรือทุกๆหมื่นกิโลนะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนฟรียางปัดน้ำฝนทุกคันก่อนส่งมอบค่ะก็นี่ก็เป็นโปรพิเศษ ประจำเดือนกันยาของเรานะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ เก้าจุดเก้า จะหมดเขตสิ้นเดือนกันยายนนี้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าจองมาก่อนสิ้นเดือน ภายในสิ้นเดือนนะคะ ก็คือได้ยังได้โปรนี้อยู่นะคะ แต่ออกรถบ่เกิน สิบห้า ตุลาคมในเดือนถัดไปนะคะ ค่ะแล้วก็เนี่ยสองคันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องเพชรจะมารีวิวเป็นคันๆว่าทั้งสองคันนี้ อันตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ด้านขวามือปี สองพันสิบแปด มีความแตกต่างกันไงนะคะ ก็คือความแตกต่างก็คือต่างกันแค่หนึ่งปี แล้วก็จะแตกต่างกันที่ราคา แต่โฉมหน้าทั้งสองสองคันนี้จะเป็นโฉม minor change นะคะโฉมใหม่ทั้งสองคัน เดี๋ยวน้องเพชรจะมาเริ่มรีวิวว่าสองคันเนี่ยจะมีข้อแตกต่างกันยังไงนะคะ โอเค ในส่วนของคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ จะดูกันติดไฟหน้าก็คือเหมือนกันทั้งสองคันไฟหน้าจะเป็นไฟ multi reflector นะคะ มาพร้อมไฟ daytime นะคะ ไฟ daytime คือจะเปิดอัตโนมัติให้ตอนกลางวันนะคะ ก็ส่วนตรงกลางนี้นะคะ จะตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ ก็มาในส่วนของ ล้อแม็กจะเป็นล้อขอบ สิบหก แม็กเดิมแท้จากโรงงานเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะมีแฉกแฉกแบบนี้แท้จากโรงงาน กระจกเป็นกระจกพับไฟฟ้า ก็คือไฟเลี้ยวจะติดอยู่กับกระจกมองข้างเลย เอแล้วก็ความพิเศษของสองรุ่นนี้นะคะ ถ้าเรากดล็อกปุ๊บนี่เลย กระจกจะพับเองอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ถ้าเรานี่ปลดล็อกก็คือจะเปิดเองอัตโนมัติเลยค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของมือจับนี่นะคะ จะตกแต่งด้วยโครเมียม นี่เลย แล้วกระจกจะมีสัญญาณการขโมย แล้วก็จะเป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงาน นี่เลยจะสลักไว้เพแล้วก็เปิดพอตรงในต่อ ด้านในนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ two-tone ตัวส่วนตัวของเบาะเนี่ยจะเป็นสีครีม ก็ตัวฐานจะเป็นสีดำนะคะที่ปั๊บข้างจะเป็นปั๊บมือนะเจ้า แล้วก็นี่เลยด้านข้างจะเป็น two-tone สีดำกับเบจสลับกัน เอก็จะเป็นสไตล์ทรงกลมแบบนี้นะคะ เป็นสไตล์โฉมใหม่เพื่อความแบบหรูหรา แล้วก็ จะมีความสปอร์ตเพิ่มขึ้น ใบพัดของมันจะสามารถกระจายความเย็นได้ทั่วถึงกว่าเดิมนะคะ กว่ารุ่นเดิมๆค่ะแล้วก็แผ่นเพจนี้นะคะ ก็คือมีให้ครบจากเดิมจากโรงงานนะคะ ปีผลิตของรถปี สองพันสิบเจ็ด ตัวเพจก็คือปี สองพันสิบเจ็ด ก็คือตรงกันนะคะ ตรงเพจนี้ค่ะก็จะมีเลขตัวถังเลขคัสซี ลูกค้าสามารถเอา แคปแล้วก็ไปเช็คศูนย์ได้เลยว่าประวัติของรถคันนี้มีประวัติความเป็นมายังไงนะคะ เราการันตีได้เลยว่ารถทุกคันของเขาเนี่ยรู้ประวัติเช็คประวัติได้ทุกคัน หรือว่าจะทักมาสอบถามประวัติจากแอดมินให้แอดมินส่งให้ก็ได้นะคะ นี่เลย แกะให้ดูแบบนี้เลย
ลูกค้าเข้ามาก็แกะได้เลย
นี่นี่แกะแกะเข้ามาแกะจะแกะนี่ก็แกะทุกบานแกะได้เลย เนี่ยรูกลมคมกิฟนี่เลย มันมีทำสี นี่ก็ อ้าวเนี่ยเดิมๆมาได้มีสีโป๊มีหอยโป๊รูกลมคมกิฟเนี่ยค่ะทั้งบานเนี่ยดูได้เลยเจ้า นี่เลยมาต่อกันตัวตั้งตั้งหลังนี่นะค่ะ ตัวนี้ก็จะมี ตั้งหลังในส่วนตั้งหลังจะมีที่เสียบ ยู เอส บี ให้สองช่องนะคะ ตั้งหน้าจะมีหนึ่งช่องก็คือมีทั้งหมดที่เสียบ ยู เอส บี สามจุดเลย แล้วก็จะมีที่ หูใส่ คาร์ซีทนะคะ ไอโซฟิกสำหรับคนอ่าสำหรับลูกค้าที่ที่มีลูกสองเนาะก็ใส่เพิกเพิกละข้างเลยค่ะเพิกละคน เจ้าแล้วก็เพดานก็คือสวยงาม
ด้านหลังนี่ใหม่มากเลยเนาะ
ได้เลยใหม่แบบแค่บอกได้นั่งน้ำมันนะคะรองรับสูงสุดถึง อี แปดสิบห้า เลยนะคะรุ่นนี้ประหยัดน้ำมัน อึดทนอยู่แล้วเนาะลูกค้าฮูอยู่แล้วว่า Altis นี่คือขึ้นชื่อของความอึดทนแล้วก็ต้องหลังตัวนี้กิ้วตัวนี้ก่อนนี่ตกแต่งคมอย่างเส้นยาวๆมาเลย แต่จะมีบอกรุ่นว่านี่โตโยต้า Altis หนึ่งจุดหก จี ก็คือตัวท็อป เขาสามารถเปิดตั้งหลังได้เลยถ้าเขาปลดล็อกเรียบร้อยหรือว่าลูกค้าจะเปิดจากกุญแจก็ได้ค่ะกด ค้างไว้นี่มันก็เปิดให้เขาละ นี่ข้างหลังก็คือกว้างขวางอยู่แล้วเนาะ ตัวนี้นะเดี๋ยวเขาก้มมือพอได้เลยว่าของเขามีการติดแก๊สหรือการทอดน็อตอย่างหรือเปล่า แต่ลูกค้าต้องกังวลเลยค่ะของเขามีรับประกันอยู่แล้วถ้ามีจนนักมีอุบัติเหตุนักอย่างลูกค้าออกรถไปมาเกิดเจ็ดวันเอามาคืนได้เงินเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเจ้า นี่เลยเราก็จะไล่ให้พอว่าน็อตเดิมกอซิลิโคนเดิมกอเอะค่ะ นี่เขายิงคือพอก็จะมีรอยเล็บรอยเล็บเขาเลยชัดเจน ยางอะไรก็มีครบชุดค่ะมียางมีอุปกรณ์สำหรับเปลี่ยนยางได้เรียบร้อย นี่ด้านในก็จะมีนี่ไฟซิลิโคนยังยังอยู่อยู่เลยเจ้าก็คือเดิมๆจากโรงงาน
คันนี้ยางอะไหล่ไม่เคยใช้งานเลย สี คิว ซี ยังโรงงานยังอยู่เลย
ค่ะสีซีซียังติดยางเลยเจ้า
อืม
ใหม่ใหม่มากๆเลยกันนี่
ไม่เคยถอดมาใช้เลย
ใช่แล้วนี่ตอนนี้ก็งาม
ใครอยากได้ ใครอยากได้คันนี้นะทะเบียนทะเบียนเลย
แม่คันนี้อาทะเบียนดูไปเลยแต่งหวยก็ได้ นี่สามเจ็ดหกศูนย์เลขสวยงาม
สามเจ็ดหก ยางไหล
แล้วก็อ่าตั้งข้างก็กว้างขวางเนี่ยเพชรนั่งก็พอว่ามันประมาณจะได้นี่คนตุ้ยก็คือนั่งได้กว้างได้สองคนสองคนก็แน่นแตกละถ้าตุ้ยนะ แล้วก็หัวก็ขึ้นเรือๆเนี่ยค่ะ ข้างๆก็คือโอเค รุ่นนี้จะมาได้ฮื้อตีพักแขนตั้งข้างมานะเจ้าก็จะเป็นพิงแบบนี้มาได้ กว้างขวางมีที่เสียบ ยู เอส บี เนี่ยเขานั่งรถไปเขาอยากจะชาร์จโทรศัพท์โทรศัพท์มีสองช่องลูกกะ เจ้าแล้วก็มาในส่วนของตรงหน้าจอฟังคนครับ นี่นะคะก็จะมีนี่กระจกแท้จากโรงงานติดฟิล์มเรียบร้อย แล้วก็นะคะจะเป็นสองทั้งสองรุ่นจะเป็นเปิดประตูอัตโนมัตินะคะเป็นระบบ Smart Entry นะคะ คือมันต้องกดขาแจได้เลยแค่ไว้ใกล้ๆใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าเปย์เนาะปุ๊บลูกค้าจะเปิดลูกค้าก็เปิดเนี่ยปลดล็อก เองอัตโนมัติได้เลยนะคะรุ่นนี้ สะดวกสบายมากๆทั้งสองกัน นี่พี่ก็จะไปรีวิวตั้งในให้พอก่อนอื่น ตอนเข้าจะเป็นปรับมือทั้งสองเพิ่มแล้วก็ประตูด้านข้างนี่ก็จะมี ปรับไฟฟ้ามาได้นะคะเป็นประตูอัตโนมัติ โอเคเนี่ยก็จะสตาร์ทที่พอสตาร์ทเป็นปุ่มผู้สตาร์ทนะคะ เลย เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ เก้าหมื่น เองค่ะ เก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบห้า ส่วนนั้นค่ะก็จะมีปรับกระจกนะคะซ้ายขวาขึ้นลงเนาะตรงนี้ นี่ตัวท็อปก็จะเป็นสามารถปรับ พวงมาลัย multifunction สามารถปรับเพลงปรับอะไรอย่างเปลี่ยนโหมดได้ที่มือนี่เลยค่ะ หน้าจอจะเป็นตรงนี้เครื่องเสียงจะเป็นจอคลาสสิกนะคะรองรับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะคะใส่ เอ เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้เลยสำหรับ ยู เอส บี อีกหนึ่งช่อง แล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ข้างหน้าให้หนึ่งจุดนะคะ ระบบแอร์ก็จะมีปรับระดับได้แบบบางคนอยากเย็นหน้าเย็นเท้าหรือว่าทั้งสองก็มีเหมือนกันปรับแรงความแรงได้ถึงสี่ระดับมีไล่ฝ้าหน้านะคะ แล้วก็นี่เลยปรับความแรง ก็จะมีช่องตรงนี้คือแหมหนึ่งช่องเกียร์จะเป็นเกียร์หก speed ค่ะนี่ก็จะเป็นเบรกมือแบบก้านแบบนี้ พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะปรับสามารถปรับเพลงปรับโหมดได้ที่พวงมาลัยเลยค่ะตัวนี้ ก็คือได้ไปครั้งนี้ต่อ
ขึ้นลงได้
ปรับสามารถปรับขึ้นลงได้นะคะความปลอดภัยคือคือแอร์แบ็กมาถึงเจ็ดใบเลยนะคะปลอดภัยมากๆเลยสำหรับลูกค้าที่สนใจรุ่นนี้ก็คือจับจองกันได้เลยราคาอยู่ที่ซีไปปลายแต่เดี๋ยวเขาจะเฉลยราคา ตอนท้ายทั้งสองคัน นี่เลยก็ตั้งหน้าลูกค้าแต่งหน้าแต่งตาคือมีไฟให้ลูกค้าเรียบร้อย คือสะดวกสบายมากๆนี่เลยก็จะเนี่ยมันใจเขาก็ปิดเงี้ย ไฟจะไม่ได้เป็นอัตโนมัตินะคะเป็นปั๊บปิดมือ แล้วก็นี่ไฟด้านหน้า ก็จะมีด้านข้างนี่ก็จะเหมือนคนขับเลยค่ะมีกระจกให้มีเปิดปิดอัตโนมัติมาใช้เขาก็ปิดไว้ นี่เลยแล้วก็ให้ดูในส่วนของเพดาน เพดานก็คือยังขาวใสเหมือนมือหนึ่ง สาวใสเนียนสวย เนี่ยอย่างถ้าคนตุ้ยครับอ่ะแล้วก็อย่างพวงมาลัยนะคะสามารถปรับได้อย่างผู้หญิงครับอยากได้ต่ำอยากได้สูงปรับขึ้นได้ขึ้นได้ลงได้สองระดับเลยค่ะขึ้นลง ปรับเองได้ง่ายๆเลยค่ะปรับเองได้เลยเนี่ยเรียบร้อยไฟ daytime ตัวนี้นะคะจะอยู่ด้านขวามือลูกค้าสามารถเปิดปิดได้นะคะถ้ามาใจลูกค้าจะปิดก็ได้เหมือนกัน โอเคคือตัวนี้ก็คือคือถือว่าคือมาครบนะคะฟังก์ชัน หลักๆตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยก็คือ ได้มาครบเลยมาในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะนี่เลยเดี๋ยวเพชรเปิดให้ดู นี่ สะอาดใสสวยงาม ตัวนี้จะเป็นเครื่องสี่สูบสิบหกวาล์วเก้าสิบสองแรงม้าเลยนะคะจะเป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะเป็นเครื่องแบบใหม่นี่จะซูมมาให้เห็นใกล้ๆเลยนะคะนี่เขายังก่อนที่เขาจะไปล้างนะคะคันนี้แต่ก่อนส่งเขาจะมีการล้างทำความสะอาดให้ลูกค้าแหมหนึ่งรอบนะคะ นี่เลยก็จะเป็นฝาเดิมจากโตโยต้าจากโรงงานนะคะ นี่ซิลิโคนหยิบก็เป็นห้อยคือเป็นฝาแท้ๆเดิมๆจากโรงงาน ลูกกลมมีนี่สติกเกอร์มอกอยู่ครบนะคะ ถ้าลูกค้าออกรถกับเฮาเนาะมีโปร เก้าจุดเก้า ก็จะคือเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่ฟรีไปเลย ยังไม่พอเปลี่ยนยางปัดน้ำฝนให้อีก แต่เดี๋ยวเขาจะมาสรุปโปรโมชั่นเดือนเก้าผู้ฟังนะคะช่วงท้ายนะคะในส่วนของคันนี้ปี สองพันสิบแปด ไฟหน้า multi reflection นะคะแล้วก็มีไฟ daylight มาให้ก็คือเหมือนกันเลยกับตัวคันแรก ตรงกลางตกแต่งด้วยโครเมียมเหมือนกันเลยเป็นสีบรอนเทาเดิมๆจากโรงงานทั้งสองคันนะคะ อาจจะมีเก็บสีนิดหน่อยนะคะบางชิ้นบางจุด ยางขอบสิบหกล้อแม็กเดิมจากโรงงานเหมือนกันทั้งสองคันนะคะแล้วก็กระจกเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวในตัวเหมือนกัน มือจับตกแต่งด้วยโครเมียม มี สัญญาณการขโมยให้เดิมแท้จากโรงงานกระจกเดิมจากโรงงานโตโยต้าเอ นี่เลยข้างในก็จะเป็นเบาะสีครีม ฐานสีดำปรับมือทั้งสองด้าน นี่ข้างในก็สวยงาม ในส่วนของนี่ก็จะแกะให้ดูทุกคันเราจะแกะดูทุกคันได้เลย นี่นะคะ
เลย
แน่นๆดูกลมแน่นๆ
ถูกมาแล้ว
โอเค ค่ะก็นี้เลยก็ด้านข้างก็จะเป็นสีทูโทนเหมือนเดิมนะคะ
คล้ายๆกับกันนั่นเนาะ
มันเลย
คล้ายๆกันเลยข้างหลังเนี่ย
สองคันนี้ก็คันนี้ก็จะคล้ายๆกับคันแรกเลยนะคะมีลำโพงคู่หน้ามาให้ด้วย นี่ค่ะด้านหลังต่อก็ด้วยด้านหลังนะเจ้าด้านหลังก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยค่ะรุ่นนี้มาได้มีพักแขนตรงกลางฮื้อ จะเป็นเบาะสีครีม ข้างในก็โอ้เบาะแถบมาได้ใจเลยค่ะรุ่นนี้คันนี้เนาะไม่ก็คันตะกี้แหม โอเคน้ำมันก็คือรองรับสูงสุดที่ อี แปดห้า เหมือนกันเลยนะคะข้างหลังจะเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะเจ้า ตรงนี้ตกแต่งคิ้วนี่ด้วยโครเมียม นี่ก็จะบอก หนึ่งจุดหก จี เหมือนกัน ริ้วรอยแทบบอกก็มีเลยค่ะคันนี้ นี่ก็จะเปิดให้ดูข้างหลัง คันนี้นี่ให้ดูข้างในก่อน สวยงามรูกลมคมกริบเหมือนเดิมทั้งสองคัน จะเปิดให้ดูนะคะยางอะไรก็ยังครบ ห้อยสีที่ยางอะไรก็ยังอยู่ครบเลยค่ะมีอุปกรณ์ให้ครบ เดิมแท้จากโรงงานเลยค่ะในตรงนี้ก็มีรอยขีดข่วนอะไรอย่างก็คือสวยงาม โอเคเดี๋ยวเพชรจะพาไปดูในส่วนของข้างในนะคะ นี่นี่ก็จะมีระบบ Smart Entry เหมือนกันก็คือ ล็อก แล้วเขาก็กระแจไว้มันต้องมันต้องจะกระแจเปิดแล้วก็เปิดอัตโนมัติเหมือนเดิมเลยค่ะ ในส่วนของฝั่งข้างนอกด้านข้างก็คือเนี่ยกระจกไฟฟ้าทั้งสี่ด้าน <coughs> แอร์จะเป็นลูกกลมเพื่อให้ความ แอร์มันมีความสปอร์ตมากขึ้นนะคะแล้วก็กระจายแรงลมได้ดีขึ้นกว่าเดิมอืม สตาร์ทเป็นระบบ push start ก็จะมีปรับกระจกข้างซ้ายขวานะคะแล้วก็ปรับเบาะก็จะเป็นนี่ปรับมือพวงมาลัย multifunction ปรับโหมดต่างๆได้ที่พวงมาลัยเลยเจ้า หน้าจอเป็นแบบคลาสสิกเหมือนเดิม มีระบบรองรับ R A F M A M ยู เอส บี นะเจ้า ซี ดี ก็ยังยังรองรับอยู่นะคะรุ่นนี้ แอร์ก็สามารถปรับโหมดต่างๆได้เกียร์เป็นระบบ แบบหก speed นะคะมีช่องตรงนี้ให้หนึ่งช่องมีช่อง ยู เอส บี อีกหนึ่งช่องด้านหลังมีช่อง ยู เอส บี ให้อีกสองช่องมีที่วางแก้วน้ำ ได้ถึงสองแก้วเลยทีเดียวนี่ก็เบรกมือ โอเคแล้วก็ระบบความปลอดภัยของทั้งสองรุ่นนะคะมีขึ้นมาแบบครบครันเลยนะคะยังจะมีระบบ ที อาร์ ซี ระบบป้องกันการหมุนล้อฟรีนะคะแล้วก็ วี เอส ซี ระบบการควบคุมการทรงตัว เอ บี เอส ระบบเบรกป้องกันล้อล็อกและการลื่นไถล แล้วก็ อี บี ดี ระบบกระจายแรงเบรกนะคะก็คือ เรื่องความปลอดภัยทั้งทั้งสองคันเนี่ยก็คือก็คือหายห่วงหายห่วงเลยนะคะ นี่เดี๋ยวต่อไปด้วยห้องเครื่องห้องเครื่องก็คือเหมือนกันทั้งสองรุ่น นี่ค่ะจากตีเพศให้ดูทั้งสองคันข้างซ้ายปี สองพันสิบเจ็ด ด้านขวาปี สองพันสิบแปด คือรายความแตกต่างก็คือต่างกันแค่หนึ่งปีเท่านั้นนะคะราคาสองปี สองพันสิบเจ็ด อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวลูกค้าผ่อนค่างวดอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทผ่อนแปดสิบสี่งวดนะคะส่วนด้านขวาปี สองพันสิบแปด ราคา ห้าแสนเก้าพัน บาทฟรีดาวค่างวดอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก บาทผ่อนแปดสิบสี่งวดก็คือต่างกันประมาณ แบบคือมาถึงพันนะคะประมาณห้าหกร้อยก็แล้วแต่ลูกค้าว่าลูกค้าจะชอบแบบไหนนะคะก็คือถ้าโดยรวมจากที่เพชรรีวิวแล้วก็คือโฉมก็คือเหมือนกันทั้งสองคันโฉมใหม่ minor change ไฟหน้าก็คือมาเหมือนกัน ระบบด้านในก็แทบจะไม่แตกต่างกันเลยตัวนี้ต่างกันแค่หนึ่งปีต่างกันที่เลขไมล์ต่างกันแค่สองอย่างแล้วแต่ลูกค้าชอบแบบไหนก็คือเลือกแบบนั้นแล้วก็โปรของเดือนกันยานี่นะเจ้าเป็นโปร เก้าจุดเก้า ของเขาจะมีของแถมอย่างพ่องเดี๋ยวเพชรจะมาอู้ผู้ฟังนะคะแถมฟรีหนึ่งนะคะประกันภัยชั้นหนึ่งสำหรับลูกค้าจัดไฟแนนซ์ประกันภัยชั้นสองสำหรับลูกค้าซื้อสดนะคะแล้วก็แถมฟรีพรบฟรีค่าโอนฟรีแบตเตอรี่ก้อนใหม่นะคะวันออกรถแล้วก็ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนส่งมอบหนึ่งครั้งแล้วก็ยังมีแถมฟรีแถมสี่ครั้งในสองปีหรือทุกๆหมื่นกิโลนะคะแล้วก็จะมีเปลี่ยนฟรียางปัดน้ำฝนทุกคันก่อนส่งมอบค่ะก็จะเป็นโปรพิเศษ ประจำเดือนกันยาของเรานะคะ ลูกค้าที่สนใจรถนะคะ Altis หรือว่ารุ่นคันอื่นๆนะคะ ของเขาของทางคาแซบนะคะ มีรถที่ลูกค้าเลือกหลายรุ่นนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจอยากได้รุ่นไหน ทักมาสอบถามทาง inbox ในเพจ Facebook Asap Select Chiangmai ได้นะคะ หรือว่าจะโทรที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า ห้า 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 นะคะ หรือว่าจะติดต่อติดตามเราทาง YouTube ก็คือชื่อเดียวกันเลย Asap Select Chiangmai TikTok ก็คือเหมือนกันนะคะ Asap Select Chiangmai นะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าดูช่องทางไหนก็กดไลค์กดแชร์ขึ้นน้องเพชรเลยนะคะ หรือว่ากดหัวใจน้องเพชรเลยก็ได้นะเจ้า เป็นกำลังใจน้องเพชรนะคะ ลูกค้าสามารถติดตามน้องเพชรได้ดูน้องเพชรไลฟ์สดรถทุกๆวันอังคารนะคะ จะมีจัดโปรโมชั่น หรือว่ามารีวิวรถรุ่นอื่น รุ่นไหนก็ลองติดตามได้นะคะ ทุกวันอังคารเวลาสามโมงตรงนะคะ ทางช่อง Facebook เลย หรือว่าถ้าคนไหนมามีเวลาดูสามารถดูย้อนหลังได้ในทาง YouTube หรือว่าเพจ Facebook เอ แซ Select Chiangmai นะคะ โอเค วันนี้น้องเพชรก็ลาไปก่อนนะคะ
But my dreads too thick and that's alright. Hold on, wait a minute. Feel my heart.